ก็ เดี๋ยวไปแบ่งปันครับแบ่งปัน แบ่งปัน บ้านแต่ละหลังเนาะ สี่หลังห้าหลังอ่ะ ไปครับ เต็มอันเนี้ยแบ่งปันครับ ขอบคุณครับ เอาครับ ไม่มีใครช่วยเนาะนี่ เทคนเดียวก็เลยไม่เข้ากะละมังเลยพี่น้อง <laughs> เทคนเดียวกระจัดกระจายเลยพี่น้อง ไม่เข้ากะละมังเลย โอ้ย อย่างนี้แหละครับ ทำคลิปคนเดียว ไม่มีใครช่วยถ่าย ผลงานเราอย่างนี้ครับกระจัดกระจายเลย ปลานิลเราก็มีแต่ไซส์ที่สวยเลยนะครับ นี่ครับตัวนี้น่าจะใหญ่สุดครับนี่ครับ ครับใหญ่ๆเลยครับเห็นไหมครับ นี่ก็ใหญ่ๆใหญ่ๆเลยครับเอาอยู่ตัวสวยๆครับ ปลากระพงเราก็ไม่ได้ครับ ปลากระพงก็เข้าสองสามทีครับสามทีสี่ทีเนาะ ก็ขาดหมดครับ ยอขาดหมด ถ้าเข้าไปดูในไลฟ์สดเราก็ซ่อมอยู่งั้นครับ สองคนกับตาสามารถเนาะซ่อมยอกันอย่างเดียวเลยตาสามารถก็ห้าหกทีครับ ขาดหมดครับไม่มีไม่ได้กินครับปลากระพงวันนี้ เอาครับ ยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยครับฝากผลงานไว้ด้วยครับผลงานยอนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับ นะเดี๋ยว เจอกันคลิปหน้าครับ แล้วฝากไลฟ์สดด้วยนะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย นี้เราไม่ได้ขายเนาะปลาเนาะเราได้มาเยอะเราก็แบ่งปันครับแบ่งปันเพื่อนบ้าน นะครับมาโชว์กันเลยครับปลา เราก็จะแบ่งปันเนาะให้เพื่อนบ้านกันเนาะ ปลาก็มีแต่ไซส์สวยๆอยู่ เอาไปกินเอาไปทอดกันครับ ปลาตัวใหญ่มั่งตัวเล็กมั่งเนาะน้องเนาะ เฉลี่ยกันไปครับ หลายบ้านเนาะ แบ่งๆกันไปกิน ปลาตะเพียนเอาไว้ไหมแม่
อืม
ฮะ
เอาตัวใหญ่ๆไปให้แม่ต้มนะแม่จะต้ม
นี่ไง ตัวใหญ่เอาอะไรปลาตะเพียนเหรอ
บอกปลานิลเอาไปต้ม
นี่ไง ก็นี่ไง อ่า เยอะแยะปลา ปลาก็ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ปลากระพง เอาแบ่งปันครับแบ่งปัน เฉลี่ยกันไปกินเนาะน้องเนาะ นะทุกคน แบ่งกันไปกินแบ่งกันไปกินครับ ปลา ได้เยอะฮะ นี่เนาะให้ใครมั่งอะแม่ ไม่ต้องแพงเหรอ ไม่ต้องแพงกับ ยาย นี่เนาะอืม
นี่
เอาไหม พอยัง ตัวเล็กเอาให้ไหมน่ะเยอะอยู่มั้ง ปลา ที่เหลือก็ตากแห้งก็ไม่หมดหรอกมั้ง แบ่งกันไปกินนะครับ แบ่งปันนะแบ่งปันครับ กดสต็อปไว้